นึกถึงต้นมะพร้าวค่ะ ทำไมหรอทำไม คือถ้าเกิดไปทะเลก็จะเห็นแบบว่ามีต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยปลูกเรียงเต็มชายหาดอะไรเงี้ยเรียงแบบเป็นแถวๆมันก็สวยดีอะ
ให้ดูสวยดีสองต้องใช้สียืดสีสด ตกน้ำมันดู
นึกถึงหาดทรายขาว นึกถึงเก้าอี้ เก้าอี้ สำหรับเป็นแบบเปนอน แล้วก็เบียร์เย็นสักขวดหนึ่ง แล้วก็เพลงสไตล์บอสซ่านิดนึง
ถึงบรรยากาศที่เย็นสดชื่น นะครับผม
พาเข้ามากางเกงเลหรือสรงเอาไปหมดเอาไปหมดแล้วกัน
พูดถึงทะเลนึกถึงการไป ไปเที่ยวสังสรรค์กับครอบครัวไปทานอาหารอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าอากาศสดชื่น
เอาไว้ฟังเอาไว้ฟังริมทะเล ว่าเอาเอา ร่างกายต้องการทะเล หัวใจต้องการมีเธอ คลื่นลม
ที่ประทับใจก็คือที่ที่ตรังอะค่ะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเกาะ อะไรสักอย่างเกาะเชือกเกาะกระดานค่ะคือแบบว่าเป็นทะเลเขาสวยอะค่ะประทับใจมากที่ที่ไปมาจากที่อื่นคือมันดูแล้วคือน้ำทะเลมันต่างกันค่ะก็เลยประทับใจที่นี่ค่ะ
ว่า
ในประเทศไทยชอบที่ไหนนะคะก็ จะเป็นหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะเพราะว่าที่หมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยคือน้ำทะเลเนี่ยจะใสมากซึ่งแบบเวลาเราไปอยู่ในทะเลเนี่ยปลาก็จะแบบว่ามาว่ายอยู่ข้างๆคือเราสามารถแบบสัมผัสตัวปลาได้เลยก็เลยรู้สึกว่าประทับใจที่นี่มากค่ะ
สถานที่ที่ผมประทับใจก็เป็นที่เกาะลันตาครับ
เพราะอะไร
เพราะว่า ทะเลที่นั่นสวยมากครับน้ำใสครับ แล้วก็ที่นั่นก็เงียบสงบคนไม่พลุกพล่านด้วยครับ
ที่ที่ประทับใจที่ไปมาล่าสุดก็อยู่ที่เพชรบุรีนะคะก็จะเป็นที่บลูสกายรีสอร์ทอะค่ะ จะเป็นชายหาดส่วนตัวเลยตรงนั้นแล้วก็จะเป็นรีสอร์ท ส่วนตัวเลย
ไม่หาไม่เฮ ถ้าทะเล ไม่มีเธอ ร่างกายต้องการทะเล แต่หัวใจต้องการมีเธอ คลื่นลมไม่หาไม่เฮ ถ้าทะเล
ไปกับเพื่อนๆค่ะ กับ ครอบครัวก็ได้ค่ะ กับเพื่อนๆก็ได้ค่ะ
กับครอบครัวแล้วก็แฟนนะคะ
อยากจะแนะนำในส่วนของการดำน้ำมากกว่าในเรื่องของปะการังเพราะว่า คือไปไปดูมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันสวยไม่อยากให้มันหายไปอยากให้มันอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้
อ่าอันดับแรกเลยนะครับผมจะไม่ทิ้งขยะตามชายหาดครับแล้วก็ ไม่ให้อะไม่ให้ไม่เอาขนมปังให้ปลาครับขณะดำน้ำครับเพราะว่ามันจะทำ ทำลายกฎเกณฑ์ของธรรมชาติครับ
ก็ถ้าจะไปปาร์ตี้อ่ะก็คือ กินเหล้ากินเบียร์เนี่ยก็อย่าทิ้งขวดลงไปในทะเลมันไม่ดีเวลาเมาไม่ตามคนอื่น นะ
ก็ ไปเอาอะไรไปก็เก็บกลับมาให้หมดอย่าทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยขยะ ขนมอะไรเงี้ยอืมเก็บกลับมาก็ช่วยได้แล้ว
ถ้าทะเล ไม่มีเธอ
ทราบครับทราบดีครับพอดีพอดีติดตามมานานแล้วครับผมอันนี้ก็คือช่วยกันรณรงค์ในการ อนุรักษ์ทะเลไทยนะครับว่าให้อยู่ให้สวยงามอย่างนี้ตลอดไป ชาวต่างชาติจะได้มาเที่ยวครับ
ก็รู้จักค่ะเห็นเอ่อแชร์โพสต์แชร์กันอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อ่ารู้จักผ่านต่อจากเพื่อนอีกทีหนึ่งครับเป็นการแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยครับให้ให้แบบ ผมในแบบให้ผมได้รู้ว่าแบบสโดยสถานที่นั้นผมแบบไม่เคยรู้มาก่อนอะแต่พอเขามาบอกอย่างเงี้ยผมเออศึกษาดูก็น่าไปครับ
มีเธอ คลื่นลมไม่หาไม่เฮ ถ้าทะเล ไม่มีเธอ